หลวงพ่ออิ้น ปภากโร วัดทับใหม่พัฒนา เจ้าอาวาสวัดรัชราชพัฒนา ทับใหม่พัฒนา ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชื่อเดิมอิ้น ชูเมือง โยมบิดาชื่อนายบุตร โยมแม่ชื่อนางเขียว มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านขุนพันธรักษ์ราชเดช เกิดในวันพฤหัสบดี เดือน 8 ปีรกา พุทธศักราช 2464 ในวัยหนุ่ม ก่อนอุปสมบทท่านชื่นชอบในวิชาอาคมต่างๆ เนื่องจากสมัยก่อนนั้นจำเป็นต้องมีวิชาไว้เพื่อป้องกันตัว องค์ปฐมบรมครูที่สั่งสอนสรรพวิชาให้กับท่าน คือโยมพ่อนั่นเอง โดยโยมพ่อเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์ชูเท่า วัดพัทธสีมา นครศรีธรรมราช ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆ มากมายหลายวิชา แต่ที่โดดเด่นคือวิชาการทำตะกรุดโทน ซึ่งวิชานี้ก็ได้รับการถ่ายทอดมายังหลวงพ่ออิ้น และถือได้ว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางอันเอกอุของท่าน เนื่องจากมีประสบการณ์มากมายจากผู้ที่ได้รับมอบจากท่าน และนำไปใช้ติดตัว โยมบิดาท่านสามารถล่วงรู้ถึงการมรณะของตนเอง และในวันมรณะท่านก็ได้นั่งสมาธิจนดวงวิญญาณออกจากร่าง โดยมรณะในท่านั่งสมาธิ มีเพียงเท้าด้านซ้ายเท่านั้นที่ตกลงจากเข่า จากการที่ผูกพันกับวัดพัทธสีมา ท่านจึงได้วนเวียนเรียนรู้ฝึกปรือวิชาอาคม และฝากตัวเป็นศิษย์กับพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่าน อาทิ พ่อท่านหนูจันทร์ พ่อท่านอาจารย์โรย พ่อท่านเอียด และยังได้ข้ามเขตไปยังจังหวัดพัทลุง เพื่อศึกษาอาคมเพิ่มเติม จากอาจารย์เอียด วัดดอนศาลา และอาจารย์นำแก้วจันทร์ สมัยที่อาจารย์นำยังเป็นฆราวาส ซึ่งสหมิกธรรมของท่านคือ หลวงพ่อเอื้อม กตปุญโญ วัดบางเนียน และหลวงพ่อพ่วง วัดแดง นครศรีธรรมราช กล่าวได้ว่าท่านเป็นศิษย์ทั้งสายเขาอ้อ และสายวัดพัทธสีมา ซึ่งเป็นสองสายหลักที่โด่งดังแห่งเมืองใต้ ท่านเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังว่า ในระหว่างการครองเพศบรรพชิต ท่านผ่านประสบการณ์ด้านต่างๆ มาอย่างโชคโชน เคยเป็นทั้งเสือและหัวหน้าหน่วยพื้นที่สีแดง สมัยนั้นเคยหนีการจับกุมไล่ล่าของตำรวจมือปราบท่านขุนพันธ์จอมขมังเวทในระยะประชิดตัว แต่ด้วยอำนาจเดชบุญของตะกรุดโทนที่ท่านทำใช้เอง ตามตำราที่ได้เล่าเรียนมาทำให้ท่านรอดพ้นจากภัยอันตรายมาได้หวุดหวิด และเมื่อท่านโดนจับกุมในข้อหาคดีความต่างๆ ถูกนำตัวสู่การพิจารณาของศาล ท่านก็อาศัยบารมีแห่งตะกรุดโทนนี้ทำให้ศาลยกฟ้องคดีท่านมาจนนับครั้งไม่ถ้วน ด้านการครองเรือนเคยมีภรรยาอยู่กินกันถึง 7 คน แต่มีบุตรเพียงคนเดียวและได้เสียชีวิตไปแล้ว ในสมัยที่ท่านปกครองคนในเขตอำเภอเคียนซา ซึ่งสมัยนั้นถูกจัดเป็นพื้นที่สีแดง ท่านมีที่ดินในการปกครองมากมาย มีบริวารห้อมล้อม และคนเกรงขามจำนวนมาก แต่ท่านก็หาได้มีความสุขอย่างแท้จริงเลย หลังจากที่ท่านได้คิดทบทวนถึงชีวิตที่ผ่านๆมา จึงทำให้รู้ซึ้งถึงสัจธรรม ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต อีกทั้งท่านยังเป็นห่วงชีวิตของชาวบ้าน ภายใต้การปกครองของท่าน อยากให้ชาวบ้านเหล่านั้นเป็นคนดีได้มีโอกาสรับใช้ประเทศชาติ ในที่สุดท่านจึงได้ตัดสินใจยกที่ดินทั้งหมดเป็นพันๆไร่ แจกจ่ายแก่ชาวบ้านเพื่อให้เป็นที่ดินทำกิน โดยที่ดินเหล่านั้น ปัจจุบันอยู่ในเขตพื้นที่หมู่บ้านเขารัก ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา โดยชื่อหมู่บ้านนั้นท่านเป็นผู้ตั้งชื่อโดยมาจากคำว่าคุณรักษา ต่อมาเรียกเพี้ยนเป็นเขารัก และท่านยังได้ยกที่ดิน 100 ไร่ เพื่อจัดตั้งเป็นโรงเรียนขึ้น โดยช่วงแรกได้ชื่อว่า โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 22 ใต้ร่มเย็น สาขาบ้านเขารัก ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านเขารัก จวบจนปัจจุบัน และท่านยังได้ตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาของเด็กนักเรียนไว้ โดยใช้ชื่อว่ากองทุนหลวงพ่ออิ้น ปภากโร นายอิ้นชูเมืองอีกด้วย ปี 2532 หลังจากที่ท่านได้สละสิ่งของนอกกายจนหมดสิ้นแล้ว ก็ได้ก้าวเข้าสู่ร่มของกาสาวพัส ณ พัทธสีมาวัดบางสะพาน ตำบลบางจาก จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีพระครูวิธานชุลาธรเป็นพระอุปัชฌาย์และท่านได้กลับมาตั้งสำนักสงฆ์บ้านทับใหม่ ในเขตพื้นที่สีแดงตามเจตนารมณ์เดิมของท่าน บนเนื้อที่ประมาณ 19 ไร่ที่มาจากการร่วมกันบริจาคของชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาในละแวกนั้น หลังจากนั้นท่านก็เริ่มออกธุดงค์เพื่อแสวงหาในสิ่งที่ท่านยังสงสัย ในการธุดงค์ของท่านนั้น ท่านได้ไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย และเลยออกไปยังประเทศใกล้เคียง จนท่านพอใจ และค้นพบสิ่งที่ท่านสงสัยแล้ว หลังจากนั้นท่านจึงกลับมาที่เดิม และเริ่มพัฒนาสำนักสงฆ์บ้านทับใหม่อย่างจริงจัง ปัจจุบันกลายเป็นวัดมีกุฏิสำหรับพระสงฆ์จำพรรษา ศาลาปฏิบัติธรรม เมรุ และปัจจุบันกำลังก่อสร้างพระอุโบสถเพื่อให้เป็นวัดที่สมบูรณ์ รองรับชาวบ้านที่เข้ามาสู่ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ปัจจุบันท่านอายุ 94 ปี พรรษา 22 แต่ยังแข็งแรงและยังโปรดญาติโยมได้ตลอดเวลา ที่สำคัญท่านยังสามารถทำตะกรุดโทนได้อย่างเข้มขลัง และถูกต้องตามตำราแห่งอดีตบูรพาจารย์ พระอาจารย์ชูเท่าวัดพัทธสีมาได้เหมือนเดิม โดยวัตถุมงคลทุกรุ่นที่ท่านสร้างจะมีมวลสารสำคัญที่ขาดไม่ได้เป็นส่วนประกอบอยู่ คือ แร่เหล็กไหล 9 ชนิด ซึ่งท่านแสวงหาและสะสมมาชั่วชีวิตตั้งแต่ตอนเป็นฆราวาสและตอนที่ท่านออกธุดงค์เขี้ยวแก้วมังกรเป็นของอาถรรพ์มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวมีฤทธิ์ในการป้องกันและขับไล่สิ่งชั่วร้าย งาช้างกำจัดเป็นของอาถรรพ์มีความศักดิ์สิทธิ์ในการใช้ป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆและอยู่ยงคงกระพันชาตรี วัดทับใหม่พัฒนาได้รับการตั้งเป็นวัดจากสำนักงานพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 ขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างกำแพงแก้ว แต่ยังขาดปัจจัย จึงขอบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชน สามารถร่วมบุญได้ โดยบริจาคทรัพย์โดยตรงที่หลวงปู่อินประภากโร วัดทับใหม่พัฒนา หมู่ 4 ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์